กำลังพิจารณาหนทางครับ ว่า ที่สามารถขึ้นได้ลงได้
อารมณ์เสีย
สรุป สรุปแล้ว
มั่วมาก
คุณละครับ คุณละครับห้อยบืนขึ้น คุณละ ว่ามันปั่นรถสามเผา
มาหัว
นะครับโอ้ยคน
แหงอ้ายเล่นได้สบายพะนะ
พิจารณาหนทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเจ้าตัวที่ดีเกี
เมืองหลวด
ที่เป็นนั่น
เมืองหลวดครับคุณละหนทาง มันเสียไปลงไปเอาดิน เมืองหน้าตาเถาเกียครับแต่ละคน เมืองหลวดครับ หมดสิ้นหนทางครับ หนทางลงไปบัวครับป๊าดมันจะได้กี่ลงได้ถ้ารถบ่สามเผา
บังคับให้คนเรียนไหมครับบอกได้บอกได้
นะครับ
บอกได้บังคับให้คนเรียน
แดดมื้อนี้
ครับเถาแก่ย่านบ่ได้เงิน แดดออกแล่นเลยว่าซั่น ปานว่าลาดยางไว้
ฝนตกเดี๋ยวมาเรียนเลย
นะครับ
ขอแก้ผู้ใส่กับกุ้มกันมาแล้วครับ
ครับ เบิ่งรถมาสามคันครับ
มาแล้วรถไฟ
บาทที่นี่เบิ่งจอนวิกครับบาทนี่
ตัวไว้พี่
เอ้ยนี่ครับรถ อันนี้รถ
เอาแก้ไว้ไป
เอ้ย รถจอนวิกครับ
ที่ปาดมองเละๆนี่วะ
นี่ครับเบิ้งรถครับ โอ้ยจอนวิกครับกับพร้อมกับจอนเดียครับ เบิ้งรถครับ เขาไม่กลัวเลยครับ ดันดันดันตากฝนเขาดันมาแล้วครับ เออนี่แหละครับจอนวิก มาพร้อมกับจอนเดีย
ซื้อบาลาชี